ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ กะรังฝนตกนะคะเมื่อนี้ก็ตั้งใจว่าสิสวดมนต์กับแม่ชีสายยาเฮาเนาะ ปรากฏว่าโอ้ต้นบักฮุ่งก็โงยแล้วแม่ โอ้ ต้นบักฮุ่งก็โงยโค่นเลยพี่น้องฝนแห้งลมแห้ง ต้นบักฮุ่งบ่แรงเลย กองออกยอก นะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พุ่นนะน้ำหลากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นโศกเป็นห้องเบิดพี่น้อง ได้สิได้มีเงินเอาหินเขาอีกบุพี่น้องเอ้ย หลังพายุถล่มทลายนะคะพี่น้องมาแห้งคักพี่น้องมาแห้ง โอ้เมซี่เฮาเป็นจังไดแน่นอพี่น้องเอ้ย กาว่าสิปล่อย เด็ดๆมื้อแลงสวดมนต์ไหว้พระนะแม่ ตัวแดงจึงคืงลอยองค์ลงมาเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นนะเบิ่งเชิงแนวกันเชิงเทียน มุนอุ่ยปุยเลยเนาะแม่เนาะ โอ้คัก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  ถล่มทลาย ฟาดมาบาทเดียวพี่น้องพุ่นฟาดมา โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้
เทียนก็ล่มหักเลยลูกเนี่ย
ฮะ
ล่มหัก
บ่โอ้เทียนงามก็หักเลย
หักแหงถึงมาหัน
บ่ โอ้
ท่านได้เริ่มบ่จักมองสิเริ่มต้นเลยลูกเลยเนาะ
เออบ่โอ้สาธุสาธุแม่
สาธุลูก
ค่ะโอ้ยฝนถล่มทลาย
ล่มเตี้ยพุ่นมึงมันเอาหอดอันนั้นไปโอ้ยยอมรับเลย
มัน โอ้ มันแห้งเนาะแม่เนาะ
โอ้ยอันอิดบอกนะ
ยกไปเลย
ยกไปเลย
อ๋อ
ดีนะที่ ผู้ใหญ่เฮาบ่เป็นหยัง ผู้ใหญ่เฮาก็สุขดี
ติดนั่นแล้วเนาะแม่เนาะติด ถ้าบ่ติดไม้ไผ่ก็สิบ่อยู่ได้นี่
พอแล้ว
เนาะแม่เนาะ โอ้ โอ้จะได้จุดเทียนไหมเนี่ยแม่ เอาเทียนนี่ละก่อนแม่จุดเทียนนี่ก่อน
คิดเทียนหน่อยแล้วก่อน
นี่จุดเล่มนี่ก่อน พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เปียกหมดย้อนแล้วไม่ซี่ใส่ยาเฮาพี่น้องเอ้ย มันมาแห้งเนาะแม่เนาะ
ก็ว่าเดียวห่วยก็เลยเอายังเลยแล่นปุ่นแล่นไปเข้าห้องน้ำปุ่น แล่นไปหนีในห้องน้ำปุ่นเปียกได้มันก็สิแห้งได้หรอกวะ
เออ แห้งแห้งคักเนาะ
เอาแต่เจ้าของไปไว้ก่อน
โอ้ ถล่มทลายคักโพดเนาะ
มันมองเลย
อันนี้จักทางใดทางหัวจักทางใดทางหางเนี่ยพี่น้องแนวกันเลียนนั่น
ไม่บัดนี้
เออประกอบเอาใหม่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้
ดีนะที่ยังอันหน่อยพอได้ไต่มื้อแลง
เออยังเทียนหน่อยพอได้ไต่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
พอได้ไต่ เป็นลักษณะนี้
อ๋อ เปียกหมอดยอด นี่ก็แนวกันเทียน บ่มีเงินซื้อท่อ PVC พี่น้อง บ่มีเงินซื้อท่อ PVC ก็เอาตามได้ตามมีค่ะพี่น้องค่ะ เอาไม้ไผ่ PVC ไปก่อน
เอาตามนี้ ตามนี้ อุ้ย อยู่ในหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาดีเด้อแม่เด้อ เพราะว่ามันเป็นกระเบื้องหินอ่อน เดินอย่างระมัดระวังเนาะแม่เนาะ เดินอย่างมีสติเนาะ พระอาจารย์เพิ่นบอก ย่างอย่างมีสติพี่น้อง เอาสาวาสิมาสวดมนต์เอาโตแดงจึ่งคืงลอยองค์ลงปั่นเอฟซีเนาะแม่เนาะ
เพิ่นบ่ให้มา เพิ่นบ่ให้ลูกมาสวด
โอ้ มันคนละอย่างเนาะแม่เนาะ โอ้ ถล่มทลายเลยพี่น้อง ว่าแต่เอ้ยสิสวดมนต์
แม่สวดผู้เดียวก็พอแล้ว
เออ พายุเข้าทันทีเลยพี่น้องเอ้ย แอดมิน Pon Pharoi สิมาสวดลานธรรมนี่ ถล่มทลายเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ มันบ่มีแววว่ามันสิมาแฮง
อยู่ซื่อบ่ลือทืดเท่ามาโลดไหมพี่น้อง
เอาซ้ำว่าแต่สวดมันอยู่เรื่อย
แม่น มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่แม่ อันนั้นก็สิพอได้ไต่เทียนน้อย บังเทียนน้อยได้อยู่ดอก มื้ออื่นเฮาก็ค่อยเฮ็ดใหม่ มันสิค่ำสวดมนต์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ก็จวนจ่อมอมาค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
แม่ คอยต้องดีสิบอก
ดันทางหน้าหรือถอยทางหลังมันดีกว่ากันแม่
ทางหน้านี่
ดันทางหน้าดีก่อนบ่
ดีกว่าซื่อๆ
เออ นี่ก็แพงเด้พี่น้อง 200 เพิ่นเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่ โอ้ นี่น้อง เพิ่นก็อันยุคนี้สมัยนี้ก็มีแต่แนวแพงๆ ลืมสิได้เปิด ปาดเกิบอันตีนรถพี่น้อง มาดันอยู่เนาะแม่เนาะ โอ้ คือสมัยก่อน แนวซุกน้ำนี่ก็ 200 เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หลังฝนถล่มทลายเนาะ ลอยองค์ลงคือจังตัวเลขบ่เนาะแม่ เป็นจังใดแน่ก็แม่ เฮาว่าสิมาสัมภาษณ์กันตอนแลงว่าซั่น แต่งตัวคล้องผ้างามๆ ก่อนเด้อว่าซั่นแม่ว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่มีโอกาสเลย ทันได้คล้องฮอดผ้า ทันได้เปลี่ยนฮอดผ้าค่ะ ทันได้สรงฮอดน้ำ ฝนถล่มทลายก่อน มาแบบตั้งโตบ่ได้เลยนะพี่น้องเอ้ย มาแบบตั้งโตบ่ได้เลย
ตั้งโตบ่ทัน ตั้งโตที่เลยสาวอ่อนได้นำบ่ทัน
เออ มันเปียกมันหยอดเนาะแม่เนาะ มันโล่งเด้พี่น้องค่ะ มันโล่ง ค่ะ มื้อนั้นสวดมนต์ว่าจั่งใดก็แม่ เห็นอยู่แจกันเด้แม่ เห็นอยู่กระถางธูป กระถางธูปทองเหลืองพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีใจดีเพิ่นซื้อมาให้เนาะ กระถางธูปทองเหลืองเนาะค่ะ อันน้อยๆ แต่ว่าตาฮักพี่น้องค่ะ ก็น้อยแต่ก็ราคาแพงพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นทองเหลืองค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เห็นเป็นจั่งใดก็แม่ แดงจึ่งคื่ง
จ้ะ เห็น คันแม่นลูกอยู่แม่ก็ว่าสิเอิ้นลูกมาถ่าย
ตอนกลางคืนเลยแม่นบ่
ตอนกลางคืนเลยล่ะ แม่คิดว่ามันเงาอันนั้นเงาอันนี้นะ เงา
โอ้ มันคือชัดแท้จั่งซี้แม่นบ่แม่
จ้า แม่ก็เลยย่างไปเอาอันม้วนหอยเนี่ยต้นเสาออก
ค่ะ
ก็ไปนั่งพิจารณาก็ยังคือเก่า แม่ก็เลยเอามือไปใส่จั่งซี้ มือไปบังไปขังจั่งซี้นะ
ค่ะ
ไปขังจั่งซี้ก็เห็นแต่มือแม่ เอามือออกก็เห็น
เห็นคือเก่า
เห็นตัวเลขคือเก่าอยู่
แดงจึ่งคื่งเลยบ่แม่ ลอยองค์ลงเลยบ่ จ้ะ ชัดเจนเลย
ชัดเจน
คือมั่นใจบ่แม่ งวดนี้มั่นใจบ่
มั่นใจ
ตอนเลขยังบ่ออกนี่มั่นใจเนาะแม่เนาะ
มั่นใจ ตอนเลขบ่ได้ออกนี่มั่นใจ
เออ ก็คือว่านะ เว้าหยอกเว้าหัวเด้อค่ะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นตัวเลขแนวทาง บางเทื่อมันก็เข้า บางเทื่อมันก็หลุดเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันก็เพียงผัดบ่ขอก็บ่ได้บัดนี้แม่ ก็เอฟซีก็สิว่า เอ๊ะ คือบ่ขอเลขแม่ชีสายยามาสู่เบิ่งแหน่ ผัดว่าซั่นเด้แม่ ก็เป็นคำเรียกร้องของเอฟซี เฮาก็บ่อยากขัดศรัทธาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้ตัวใดก็แม่ แดงจึ่งคื่งนั่น
ได้ 51 จ้ะ
51 51 หรือ 15 แม่
51 จ้ะ
51
เลข 5 ก่อน
โอ้ เลข 5 มาก่อน
จ้ะ เลข 1 มันบ่ค่อยชัด เลข 1 มันเป็นลาง
ๆ โอ้ เลข 1 เป็นลางๆ
จ้ะ
แต่ 5 นี่ชัดเจน
5 ชัด งาม งาม เลข 5 นี่งาม
ให้ว่าลอยองค์ลง จ้ะ ชัดเจน แดงจึ่งคื่ง 51 นะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ฟังเอาเด้อพี่น้องค่ะ อย่าเลื่อนผ่านเลื่อนข้าม บ่ บางเทื่อที่บ่ขึ้นตัวเลขนี่ก็อยากให้พี่น้องเฮาฟังเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
พอได้ค่าโฆษณาจักคลิปละสลึง 50 หนึ่งดอก พี่น้องเบิ่ง นั่งเบิ่งอยู่บ้านบ่ได้เปลืองค่าน้ำมันพอบาทดอก พี่น้องเบิ่งให้แหน่ <laughs> เนาะแม่เนาะ ถ้าเลื่อนผ่านสิบ่ได้ยินนี่แหละแม่เพิ่นบอก 15 แดงจึ่งคื่งนี่ พี่น้องก็สิบ่ได้ยินคันเลื่อนผ่านเนาะ อันว่าแต่โฆษณามาปุ๊บ กิ้มมือปั๊บเลยเด้ มือกดปั๊บเลยเด้เนาะ <laughs> มันเป็นหยังก็ มันเป็นนิสัยคือว่าแล้วเนาะ
ไปเอง ไปเองตัวลูก
มันไปเองแม่นบ่แม่ มือ ว่าแต่โฆษณามามือนี่กดปั๊บเลยเด้พี่น้อง อย่ากดเด้อ ของ Pon Pharoi อย่ากดของผู้อื่นก็ <laughs> เนาะ ของ Pon Pharoi โจโจไว้ซะก่อนพี่น้องค่ะ ว่าแต่สิสวดมนต์ฝนฟ้าถล่มเลยพี่น้อง ก็สงสัยมีอาถรรพ์ <laughs> สงสัยมีอาถรรพ์พี่น้อง ว่าสิสวดมนต์กับแม่ชีสายยะมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้มาสัมภาษณ์แม่เฮา มาถ่ายความเสียหายหลังพายุกระหน่ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถล่มทลายเนาะแม่ เปียกหมดยอดแล้วแม่เฮามื้อแลง
เทื่อที่สองเลยนี่แม่
รอบสองแม่นบ่แม่
แม่น รอบแรกแม่สวดไปแล้ว
อ๋อ
สวดละ เรียกน้ำไปแล้ว
โอ้ รอบสองพี่น้องค่ะ
เตรียมไว้แล้วพอดี เขาก็บ่ฮอดกุฏิ
อ๋อ
เขาก็บ่ฮอดกุฏิ กำลังว่าสิเตรียมตัวลงน้ำ
กำลังสิว่าสิได้สวดมนต์แซ่บๆ นี่ติแม่
จ้า
อ้าว พี่น้องคะ จังใดก็ฝากไว้แนม ฝากไว้พิจารณา ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีแฟนช่องที่บ่ถิ่มบ่ป๋าแม่ชีไสยะเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่อยค้ำค่อยสู้เนาะค่ะ ส่งข้าวสารอาหารแห้ง บ่ว่าสิเป็นขนมนมเนยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ขอบคุณในสายทานน้ำใจเอฟซีแฟนช่องสู่คู่สู่คนเด้อ เจ้าภาพใหญ่ใจดี เศรษฐีใจบุญทุกๆ ท่านเนาะแม่เนาะ
จ้า ค่อยดันไปลูก ดันแฮงบ่ได้เด้อ มันสิเมื่อย
ค่อยดันเอา
จ้า
ค่ะ สำหรับเลข 51 ลอยองค์ลงแดงจึ่งขึ่งนั่นก็พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะ บ่ได้สนับสนุนหรือว่าบ่ได้ให้งมงายแต่อย่างใดเนาะค่ะ ถ้ามักนำก็จัดจวดจวดพี่น้องค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ข้าม
คืนที่สอง คืนที่สองได้ฮอดหกตัวเลยลูก
โอ้ คืนที่สองได้ฮอดหกตัว
จ้า
คืนแรกนี่ได้ 51 เนาะแม่เนาะ
จ้า
51 นี่ลอยองค์ลงแดงจึ่งขึ่ง บัดนี้หกตัวได้จำได้อยู่บ่แม่
จำได้หมดทุกตัว
บ่ ตัวใดแน่แม่ สิให้เอฟซีตั้งใจเอา หกตัว
525
525
799
799 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 525 799 ค่ะพี่น้อง ที่แน่ๆ แดงจึ่งขึ่งนี่ อาจสิเป็นเลขล่างหรือว่าเลขหยังก็สิเป็นเนาะแม่พี่น้องเนาะ 51 แดงจึ่งขึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากไว้แนม ฝากไว้พิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยสู่คู่สู่คนค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆ ค่ะ สาธุแม่ สาธุ
สาธุลูก
จ้ะ